อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน สวัสดีครับ นานาสาระจิปาถะเพื่อคุณพบกับ Mr.TeeNan เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดสมุนไพรสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านโควิด -19 กันนะครับ มีวัสดุอะไรบ้างมาดูกันครับลำดับแรกปลาไหลครับ ตอนนี้กิโลละ180 ผมซื้อมา 1 ตัว 60 บาทครับ ปลาไหลมีวิตามิน A สูงมาก มีโปรตีน มีแคลเซียม แล้วก็มีธาตุเหล็กด้วย พริกแกงเผ็ดครูสาเพื่อนผมให้มาเองครับ ทั้งพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้และผิวมะกรูด ใช้วัสดุชั้นเยี่ยมอร่อยที่สุด ในราชบุรีเลยครับ ชายขาวสร้างภูมิคุ้มกันยับยั้งการเจริญเติบโตของโควิด -19 ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และทำให้โลหิตไหลเวียนได้ดี ช่วยบำรุงหัวใจอีกด้วยครับ พริกสดถ้าเรากินเผ็ดๆจะทำให้กระตุ้นการอยากอาหารครับ ส่วนกระเพราช่วยป้องกันอาการป่วยจากไข้หวัดได้เป็นอย่างดี โควิด -19 ก็น่าจะช่วยได้นะครับ สุดท้ายเลยฮะน้ำสมุนไพรแทนผงชูรสครับ เรามาเริ่มทำผัดเผ็ดสมุนไพรกันเลยดีกว่า ลำดับแรกนะครับ เราจุดไฟกันก่อนนะครับ บ้านเราใช้เตาแก๊สครับ ใช้เตาแก๊ส ลำดับที่สอง ผัดเผ็ดปลาไหลก็ต้องมีปลาไหลนะครับ แต่นี่สูตรของผมนะครับ ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ เราต้องนำปลาไหลมารวนก่อนเพื่อไม่ให้คาวนะครับ การรวนก็ง่ายๆนะครับ ฮะใส่ปลาไหลไปในกระทะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ทำไงครับ ใส่น้ำปลาไปฮะใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งฮะ ง่ายๆครับ การทำแบบนี้นะครับ การทำแบบนี้ จะทำให้ปลาไหลไม่คาวบางคน บอกว่า กินปลาไหลที่ไหน คาวทุกครั้ง วิธีการทำ สำหรับร้านนั้นผมบอกเลยว่าทำไม่เป็นนะเพราะว่า ปลาไหลเนี่ย คนที่เป็น โรคมะเร็งเนี่ยห้ามกินเลยฮะมีสารก่อมะเร็ง ความคาวของปลาไหลมันจะอยู่ตรงบริเวณ ผิวหนังของปลาไหลนะฮะ ถ้าเรา ใช้ใบฟักทองใบมะเดื่อลูดนะหรือสกอตไบรท์ก็ได้ของใหม่นะฮะเอามาลูดก่อนนะครับ อย่างนั้นจะไม่คาวเหมือนกันนะทำได้เหมือนกันฮะ เราทำแบบนี้นะครับเห็นไหม พอปลาไหลเริ่มสุกนะฮะไม่ต้องถึงให้สุกมากนะครับ เราทำเพื่อดับคาวแต่บางคนวิธีเนี้ย เขาไม่ใช้น้ำปลาฮะเขาใช้เหล้าขาว <laughs> ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันแต่สำหรับผมนี่นะก็ทำแบบนี้อ่ะโอเค อ่ะปิดไฟก่อนนะครับอ่ะ เราเตรียม อันนี้มาอ่ะเราก็เอาใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่ไว้ปลาไหลเนี่ยซื้อมา60 บาทฮะ 60 บาท โลละ180ครับ โลละ180ครับ เสร็จแล้วก็ เตรียมไว้ในพื้นที่ที่เรา จะดำเนินการในขั้นตอนถัดไปครับ เสร็จแล้วเราต้องเปลี่ยนกระทะครับ เปลี่ยนกระทะนะครับ เราเปลี่ยนกระทะแล้ว บอกทำไมต้องเปลี่ยนกระทะด้วยอ้าว เรารวนปลาไหลรอบแรกเนี่ยมันก็จะมีเมือกปลาไหลมันก็จะมีเศษวัสดุอะไรต่างๆติดอยู่ในกระทะถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เศษปลาไหลที่เหลือที่ติดก้นกระทะเนี่ยมันจะไหม้ก่อนนะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนกระทะใช้กระทะใหม่เลยครับไม่เป็นไร ครับไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายครับ คราวนี้ก็ มาเปิดแก๊สใหม่เพื่อ จุดไฟเสร็จแล้วลำดับแรกนะครับ ลำดับแรกเราเตรียมไว้พร้อมหมด ใช้น้ำมันหมูครับ บ้านผมไม่ใช้น้ำมันพืชฮะ เราใช้น้ำมันหมู นะครับ ใช้น้ำมันหมูใส่ไป ประมาณช้อนสองช้อนพอแล้วแต่ฮะ น้ำมันหมูมีประโยชน์ฮะ ครับเสร็จแล้ว ลำดับที่สองใส่พริกแกงครับพริกแกงนี้มีสมุนไพรมากมายครับ มีข่ามีตะไคร้มีหอมมีกระเทียมมีพริก มีพริกไทยนะฮะ บางเจ้าเนี่ยพริกแกงเขาใส่ดีปลีด้วยฮะมีประโยชน์มากๆครับ ครับไฟอ่อนๆนะฮะเสร็จแล้วก็ พริกแกงนี่จะบอกว่า2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะฮะ คั่วให้พริกแกงเนี่ยหอม ให้เกิดความหอมจนฉุนเลยฮะ ครับเห็นไหมลำดับถัดมาครับ ใส่ปลาไหลที่เรารวนแล้วเมื่อกี้นะใส่ไปเลยครับใส่ครับ ครับ ใส่ไปเลย ครับแล้วก็คน คนให้เข้ากันนะครับ พริกแกงบางเจ้าเนี่ย เค็มนะเพราะเขาต้องใส่เกลือด้วยเวลาโขกจะได้ โขกง่ายๆฮะเนี่ยง่ายๆแค่นี้ ลำดับถัดมาครับใส่อะไรครับ ใส่กระชายครับ กระชายสุกช้าใส่กระชายไปก่อนนะครับใส่กระชาย แล้วคน ใส่น้ำปลาไปนิดอย่าใส่มากนะครับเพราะว่า เราใส่น้ำปลาตอนรวนปลาไหลไปแล้วรอบแรกนะครับ ถ้าเราใส่มากเดี๋ยวจะ เค็มฮะกินไม่ได้ครับ <coughs> ลำดับถัดมา น้ำมันแห้ง เราใส่ผงชูรสครับ ผงชูรสนี่เป็น อะไรนะครับ คงรู้ก็อยู่นะครับว่า มันคืออะไรนี้นะครับ ก็คือน้ำแคนนาบิสครับ น้ำแคนนาบิส เราไม่ใช้ผงชูรสครับ เพราะผงชูรสเป็นอันตรายนะครับ เราทำเพื่อสุขภาพแล้วเราทำทานกันเองเนี่ย เราไม่ใช้ผงชูรสเลยนะครับ นะครับไฟกลางๆไฟกลางๆ อันนี้ ลำดับนี้นะครับ เวลาเราทำอะไรเนี่ยฮะเราต้องมีความพร้อมวัสดุต้องอยู่ใกล้ๆมือนะครับ นะ ปิดไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ กระชาย สุกก่อน กระชายขาวมีประโยชน์มากฮะ สร้างภูมิคุ้มกัน จริงๆแล้วกระชายขาวมีประโยชน์มากกว่า10 ชนิดเลยฮะเยอะแยะมากมายเลยฮะ ต่อต้านอนุมูลอิสระสร้างภูมิคุ้มกัน ขับลม ทำให้เลือดลมเดินดีเดินสะดวกนะครับ แต่วันนี้เรามาคุยเรื่องผัดเผ็ดปลาไหลก็คงไม่คุยเรื่องสมุนไพรมากมาย เพราะว่า สมุนไพรเนี่ยแต่ละชนิดมีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังในคลิปต่อไปนะฮะว่าสมุนไพรอะไรเป็นยังไง ผมร่ำเรียนวิชาแพทย์แผนไทยมานะครับ ก็มีความรู้อาจจะไม่มาก ท่านผู้รู้ท่านไหนที่รู้มากกว่าผมก็ขอโทษด้วย ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะใน โอกาสต่อไปนะครับครับ โอเคฮะ พอครับสุกแล้วครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ใช้ได้แล้วนะครับ ลำดับถัดไปครับลำดับถัดไป เราใส่ พริกขี้หนูผมชอบเผ็ดอ่ะผมชอบเผ็ดผมก็ใส่ลูกโดดเขาเรียกลูกโดดฮะใส่ไป แล้วก็คน คนอีกรอบหนึ่งนะครับคนอีกรอบหนึ่ง น้ำมันแห้งไปนิดนึงใส่ผงชูรสเพิ่มไปอีกหน่อยครับ <laughs> แห้งไปนิดนึง จริงๆบางคนก็ชอบผัดแห้งๆฮะแต่ว่า แห้งเกินไปจริงๆแล้วมันก็ ผมว่าไม่รู้นะถ้าผมเนี่ยก็คือถ้าแห้งเกินไปมันก็กินยาก คือ ถ้า เราผัดให้น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนิดๆ แต่อย่าให้น้ำเยอะนะฮะ มันจะรสชาติดีกว่ากินแห้งๆอันนี้คือผมนะฮะเรา ครับ โอเค ครับ สมุนไพรของเรานี่ ปลูกเองทั้งนั้นเลยนะครับ พริกแกงก็โขลกเองตำเองบางครั้ง ในบางครั้งเราไม่มีเวลาโขลกเองตำเองก็เพื่อน ให้เพื่อนก็คือคุณครูอุษาเนี่ยอยู่อำเภอบ้านคาเนี่ย เขา ตำพริกแกงขายเราก็เอาวัสดุที่เรามีอยู่บางอย่างเนี่ยเอาไปแลกกับเขา <laughs> ก็ แบ่งปันกันฮะคือคนไทยเนี่ย เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกัน ผมถือคติมีแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันครับอ่ะโอเคถึงขั้นตอนนี้ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ สังเกตนะฮะคือผมเนี่ย จะไม่ใส่น้ำตาลเลย เพราะน้ำตาลเนี่ยมีโทษมากมายเยอะแยะ ยกเว้นน้ำตาลสีลำน้ำตาลอ้อย น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติโอเคพอได้ น้ำตาลทรายขาวนี่อันตรายที่สุดเลยฮะถ้าไม่จำเป็นอย่าไปกินเลยฮะ ผมพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า สารก่อมะเร็งเนี่ยน้ำตาลนี่เป็นตัวสารก่อมะเร็งอันดับต้นๆเลย แล้วมะเร็งชอบยิ่งคนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะ กินน้ำตาลเนี่ย ขอบอกฮะรับรอง อยู่ไม่นาน อายุไม่ยืน ขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราครับ พอใส่ใบกะเพราอย่างนี้ครับ แล้วปิดฝาเลยนะฮะ ปิดฝาอบไปเลย แป๊บเดียวฮะ ปิดฝาอบแล้ว แค่นี้ เรียบร้อยแล้วปิดไฟ จบ จบเลย กะเพรา กลิ่นกะเพรามันจะอบอยู่ในกระทะ แล้วหอมมากนะฮะ ครับบางคนไม่รู้เคล็ดลับ หลายๆอย่างเนี่ยไม่รู้เคล็ดลับ ผมทำเนี่ยอุปกรณ์เรามีแค่นี้เราก็ต้องใช้แค่นี้จริงๆมันต้องมีดีปลีจริงๆต้องมี พริกไทยอ่อนอะไรใส่อีกมากมายนะครับแต่ว่าเรามีแค่นี้ผักเราก็ไม่มีเรามีผักที่แก้มอยู่แล้วเช่นมะเขือพวง ขมิ้นขาว แล้วก็ ยอดมะตูมแขก เนี่ยเรามีอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ใส่ผัก นะครับ มาดูกันครับ เปิดผ้าอบแล้วฮะ เปิดผ้าอบนะครับเปิดผ้าอบวางไว้ตรงนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะว่าเป็นยังไงฮะ ครับ ก่อนตักนะครับก็คนอีกสักนิดนึงนะฮะเนี่ยคนอีกสักนิดนึง คนให้ใบกะเพรามันคลุกเคล้าคราวนี้ ตักใส่จาน หอม พร้อมเสิร์ฟครับ